สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น Samsung Note 10 Plus นะครับ อาการก็คือปุ่มด้านข้างเนี่ยมันกดไม่ได้ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ปุ่มด้านข้างที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ ตัวเก่าเนี่ยผมได้แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะโดนน้ำมานะครับ เลยทำให้มันกดไม่ได้เนี่ย ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เสีย ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ตัวใหม่ คราวนี้ผมก็จะมาลองทดสอบเครื่องดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหม อันนี้เริ่มจากลดเสียงก่อนนะครับเนี่ยปุ่มลดเสียง ผมกดลดเสียงอยู่ แล้วก็เพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ตอนแรกมันกดไม่ได้เลยนะครับ ลดเสียง อันนี้ปุ่มล็อกหน้าจอครับ ล็อกหน้าจอ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเสียบ่อยครับ พวกปุ่ม พวก Samsung นะ อาจจะเป็นแบบทำตกมา หรือว่าโดนน้ำมา หรือบางคนใช้งานหลายปี แล้วก็กดมันแบบแรงๆ กดบ่อยๆอะครับ มันทำให้ปุ่มเนี่ยมันเสียได้นะครับ และทีนี้พอปุ่มเสียเนี่ย ร้านช่างธันวาก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดได้เลยเนี่ยนะครับ พวกปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นประมาณนี้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับมือถือเนี่ยติดต่อได้เลย ผมลงช่องทางไว้แล้ว ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับที่ Facebook โอเคครับ ขอบคุณมากครับ